ຕິດຕາມໄປນຳກັນວ່າມັນຫຼາຍສ່ຳໃດ. ເທົ່າທີ່ຮູ້ ເທົ່າທີ່ເຫັນສຳຫຼວດມາກໍຄືຫຼາຍຮ້ອຍຊີວິດ ຫຼາຍພັນຊີວິດຢູ່.
ຫຼາຍໆ ແບບເຮັດຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າລະ ມັນເປື້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ເບິ່ງນີ້ ນີ້ ໄອ້ຈອຍ ມາເບິ່ງນີ້ຈອຍ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ນີ້ ເອົ້າ ມີບ່ອນຢູ່ຢ້ານຕາຍເນາະ. ເອົາທຸກຄົນນີ້ ນີ້
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຢູ່ກັບຊ່ອງອາລິສາສາວນ້ອຍວຽງຈັນເນາະ. ບໍ່ມີອາລິສາ ມື້ນີ້ເຮົາຈະມີໝີນ້ອຍກັບແມ່ກັບຈອຍເນາະ. ເຮົາຈະມາຊ່ວຍຊີວິດຫຼາຍພັນຊີວິດເນາະທຸກຄົນ ແບບວ່າເອົາງ່າຍໆ ຄືເອົາໄປລ້ຽງເນາະທຸກຄົນ ລ້ຽງໃນສວນ ລ້ຽງໃນໜອງປາ ໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າ ແມ່ ເຮົາຈະ
ໂດຍ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍຄືແບບອາລິສາບໍ່ໄດ້ມາດຳເນີນລາຍການເນາະ ແມ່ ມີແຕ່ມີແມ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າ ມີນ້ອຍ ສາວຈອຍ ກໍຄືເຮົາເປັນກູ້ໄພເນາະ ມື້ນີ້ອາສາກູ້ໄພໜຶ່ງມື້ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍແຮງ ແຕ່ເຊົ້າມາຕື່ນແກະຂີ້ຕາມາກໍເຫັນນ້ຳມັນຂ້ອນໆໆຢູ່ ຫຼຽວມາເນາະ ຢູ່ເທິງຖຽງຫຼຽວມາ ອູ້ ຕ້ອງມີລູກກົບລູກຂຽດຫຼືອີ່ຫຍັງ ກໍເລີຍວ່າຂ້ຽວມາ ມາກໍຄືແບບ ດຽວເຮົາເອົາບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ ຕິດຕາມໄປນຳກັນວ່າມັນຫຼາຍສ່ຳໃດ. ເທົ່າທີ່ຮູ້ ເທົ່າທີ່ເຫັນສຳຫຼວດມາກໍຄືຫຼາຍຮ້ອຍຊີວິດ ຫຼາຍພັນຊີວິດຢູ່. ພວກເຮົາຈະຊ່ວຍຊີວິດ ເປັນອາສາກູ້ໄພ ກໍຄືຖ້າເຮົາບໍ່ຂ້ຽວເອົາ ຂ້ຽວຊ່ວຍກັນ ນະວິນາທີນີ້ 5 ນາທີນີ້ ລູກກົບລູກຂຽດຂອງເຮົາຈະຕາຍເນາະ ຕາຍໂດຍເຫັນ ດີແຕ່ມື້ນີ້ບໍ່ມີແສງແດດເນາະ ກໍເລີຍບັນຍາກາດດີ ກະເຮັດໃຫ້ນ້ຳຕາຍ. ໂອເຄ ໄປເດ້ ເບິ່ງໄປຫາແມ່ເຖົ້າເລີຍ. ອູ້ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ.
ມັນຈະເປັນອີ່ຫຍັງ ໄປຊົມກັນເລີຍເດີ.
ນີ້ ຕົວທີ່ມັນຈະໃກ້ຊິຕາຍແລ້ວ ເພາະນ້ຳມັນແຫ້ງ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ນີ້ ເຮົາຕ້ອງເກັບເອົາຕົວທີ່ບໍ່ມີນ້ຳກ່ອນ. ອັນນີ້ຄືການຊ່ວຍຊີວິດເນາະ ຊ່ວຍຊີວິດລູກຮວກລູກກົບ. ເຫັນບໍ່ຈອຍ? ຫຶ? ງາມບໍ່ຈອຍ? ນີ້ ນີ້ ມັນໃກ້ຊິຕາຍແລ້ວທຸກຄົນ ເຮົາຕ້ອງຊ່ວຍເອົາມັນກ່ອນ. ນີ້ ຊູມກ້ອງລົງມາ ຊູມກ້ອງລົງມາທຸກຄົນ.
ຊູມແລ້ວ.
ສາວຈ້ອຍເປັນມືກ້ອງໃຫ້ມື້ນີ້ນະ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ຕ້ອງຂ້ຽວເອົາ ຢ້ານ
ນັ້ນໆໆ ຕ້ອງມີນ້ຳ.
ຢ້ານແດດອອກມາແລ້ວມັນຈະຕາຍທຸກຄົນ. ນີ້ຄືບັນຍາກາດເນາະ ບັນຍາກາດຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຢູ່ໜ້າຖຽງເຮົາ. ອັນນີ້ກໍຄືນາເຮົາເອງເນາະ ນາເຮົາເອງ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ໂອ້ຍ ຈຸ່ມກະກ້ອງນະ.
หลาย
ออนซอนบ่จ้อย คักเนาะจ้อยเนาะ
คัก
ที่จริงอลิสานะคาเวียกอยู่ทุกคน ให้สาวจ้อย ให้มีน้อยมางมซ่อยนี่มันจะได้หลาย เพราะว่าให้อลิสาเป็นมือกล้อง เดี๋ยวนี้มันกระทันหัน มันต้องฟ้าวนะ อลิสาก็นอนอยู่บ้านนะสาว เฮาย้านขวกมันตายนะ เดี๋ยว เฮาย้านอีฮวกมันตาย
หลายหลาย
มันตายแล้วเฮาก็เลยได้นะ พ่อเอาน้ำมาหาแน่ พ่อเอาน้ำมาหาแน่ มันสิตายแล้ว หลายๆ เลย เอาน้ำมา มาล้างเอาไปเลยนี่ มันหลายแฮงแล้วนี่ ย้านมันตาย นั่น เออ นี่ เอา นี่ทุกคน นี่ นี่
ป้า
นี่ เอาเทื่อนึงมันจะประมาณนี้ นี่ นี่ มันจะตายเลยทุกคน ประมาณนี้แหละ ตื่นแต่นอนมา บ่อยากกินข้าวเลยนี่ อ่อนซอนหลาย อีตนมันแน่ อีตนลูกกบนี่แหละ
เอาไปเลี้ยง
ปิ้นเบิ่งเถียงเฮาหน่อยจ้ะ นี่ บรรยากาศ เออ นี่อยู่ใกล้ๆ เถียงเฮา
ใกล้ๆ เถียง
เอ้ย นี่พ่ออลิสาตัดหญ้านะ นี่ ประมาณนี้แหละ นี่ นี่ ป่าเอ้ย เดี๋ยวบอกกระหลายเนี่ย น้ำมันแห้งแล้วยังเหลืออยู่ไหนนั่น มันกองอ้อยยออยู่เขาห่อหมกนี่นะป่า คันบ่เคี่ยวเอาอะไรมันตายเลยนี่นะ
นั่นนั่นนั่น ตัวนั้นนะ มันจะตายแล้วค่ะ
มา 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 นี่จะจ้อยยังมา เออ เอา
นี่
นี่ ตัวนี้อีกนี่ น้อยๆ นี่
หลาย
เราจะเบิ่ง โอ้ เอาต้องเอาตัวที่อยู่บกก่อน เดี๋ยว จุ่มเบิ่งตัวน้อยๆ นี่ น้องน้อยๆ
นี่
เดี๋ยวเราจะเบิ่งบรรยากาศกัน นี่ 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 โอเค นี่ทุกคน พ่อเฒ่าเป็นคนขนไปใส่ เฮาจะเฮ็ดฟาร์มกบเลย เฮา แสดงว่าเฮาเฮ็ดฟาร์มกบจุดนี้ เฮาจะบ่ได้ใช้ต้นทุนเลย เพราะว่าเฮาใช้แรงงานเฮา เฮาเก็บเอาตามไฮ่นานี่นะ เฮาจะบ่ได้ใช้พ่อพันธุ์มาเพาะพันธุ์หั้นนะ บ่ฮู้ว่าอลิสาสิมาทันเฮาบ่นี่ นี่ เออ เอา โอเค 4 นาทีแล้วก็ตั้งไว้ ให้มันตายทุกคน
ป้า
โอ้
โอ้
เห็นบ่
หลายหลาย
เฮาต้องฟ้าวเอาทุกคน ต้องฟ้าวช่วยชีวิตมัน ต้องช่วยชีวิต ทุกชีวิตมีค่า ทุกชีวิตมีค่า โอ้ ทุกชีวิตมีค่า
มีค่า คนจะเอาไปกิน
มันจะไปเลี้ยงไว้ให้มันเป็นกบเป็นเขียดนะ เราจะเฮ็ดฟาร์มมัน เดี๋ยวพ่อเฒ่า วิ่งกล้องไปหาพ่อเฒ่าเด้ พ่อเฒ่าลำเลียงเอาน้ำมาช่วยชีวิตเนาะ เบิ่งพ่อเด้อจ้อย เบิ่งพ่อมาเด้
เอาจ้อย มาทอกกันดู
ตาย พ่อเอ้ย บักหลายๆ บ่เดียว จ้อยก็จ้อยนั่น บดย่ามาอีจ้อยนะ จ้อยจับกล้อง นี่ โอ้ย ทุกคน โอ้ย มันจะเป็นบุ้งไปนี่นั่น จะตายนะ เออ เป็นออกโลก ออกโลก บักหลายๆ
เอามา เอามา เอามาส่งกันดูนี่
เออ เดี๋ยวฟ้าจะมาตองน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่ต้องบ่เอ้ยเลยนะ
เอาไปโลด เอาไปโลด
เอาไปทอกสักคู่เลยนะเด้
เออ ได้ทุกคนเด้อ เออ
จะไปแล้วเอาคุใหม่มา
เออ เนี่ยแหละ
เนี่ย คุใหญ่ค่ะ
คุใหญ่มาบัดนี้ เฮาจะให้ นี่ เบิ่งพ่อไป เบิ่งพ่อ
เงินเอาเบอร์อีผู้ น้ำมันนะ หลายโพด
พูน
บ่หลายบ่ได้ก็อย่าเซา เย็นเอาไปใส่
บ่หลายแล้วเนาะ หลายก็ไป
นั่น
เอาตักได้ขี้ตมพร้อมเลย นี่ขึ้นมา
นั่นทางหลังค่ะ
นี่ เออ บ่เดี๋ยวจะเอาหมดนั่นแหละนี่ เห็นบ่ เราจะให้มันได้เบิดเลย เพราะถ้าเราต้องเอาไปส่งก่อน เราต้องฟ้าวย่านมันตายนะ เด้อก็เว้าเลยติ ถ้าผู้ใดอยู่ในบรรยากาศโตทุ่งนามื้อนี้นี่ คืออ่อนซอน คือเข้านี่คือสิบ่ยากเลยนะมื้อนี้นะเฮานะจ้อยเนาะ คักบ่จ้อย
คัก
สาวจ้อยว่า อู้ ที่จริงสาวจ้อยอยากงมนะ เพราะสาวจ้อยละมือน้อยเนาะ เราจะเอาได้ง่ายกว่าเฮามือใหญ่ แต่เนื่องจากว่าบ่มีมือกล้องนะ นี่ นี่
โจ้
<laughs> มันบ่มีมือกล้องอะนะ ก็เลยได้หอยได้ทุกคน หอยก็มี หอยนา หอยอีหยัง โอ้ย เอาปะ เอาไปปล่อยไอ้หนู
หอยก็เอา
ย่านมันตายเด้ ถ้าเฮาบ่เอานี่มันจะตาย หอยก็ได้นะ
ตรงล่างไอ้ผู้คำเทียบเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ก็หลายนะจ้อยนี่นะ นี่ นี่ มีน้อยมันกำลังไปหันนำอลิสา โอ้ อลิสาสิมาบ่ อลิสาคาเวียกกับน้าสาว
ห่อหมกฮวกเลยเด้อ
มื้อนี้แหละมื้อห่อหมกมื้อห่อ
ปาด
นี่ นี่ เดี๋ยว
ป้า หลายๆ
จุ่มกล้อง
นี่
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำลงก่อนเนาะ เอาน้ำนี่ซอยมัน ให้มันมีน้ำ ใส่แล้วบ่ได้มันนะ ตุนมัน แม่นบ่จ้อย
เอาไปแล้วเลย
ทุกคน มึงเหือเมื่อย เมื่อยม่วนมัน มีสะจอยช่วยและมีน้อยกำลังไป เอาน้ำมากิน เพราะว่าเราจะบ่ได้ขึ้นเถียงง่ายเลยนะเพราะว่ายังมีทุ่งนายังมีบ้อง ยังมีชีวิต มีหลายชีวิตที่ต้องการความช่วยเหลือ ณเวลานี้คือเราเป็นกู้ภัยเนาะ กู้ภัยลูกกบลูกเขียดเพราะว่ามันบ่มีน้ำน้ำบ่มีฝนบ่ตก มันจะน้ำค่อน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 มามันจะ เรียกฮ้องแต่มันบ่ดังซื่อๆเราเป็นกู้ภัยมานี่ กู้ภัยกับสาวจอยก่อน แม่เฒ่าอีกอยู่โซนนึงต่างหากอีกแม่เฒ่าก็เอาพอแม่เฒ่า แม่เฒ่าพอเฒ่าแล้วไปคือลำเลียง เอาไปส่งใส่หนงเนาะ คือพวกเราจะ มีคนตักตักตักไว้พอเฒ่าแล้วเอา
นี่ก็บ่มาวะโอ้
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งสาวจอยกับแม่เฒ่า อู้เมื่อยทุกคน เมื่อยเมื่อย นี่ มันจะเป็นประมาณนี้
นี่
คักบ่จอย
ผัก
ทั้งคักทั้งเมื่อยแม่นบ่ สาวจอยว่าเอาว่าดูทีแรกคิดว่า มาซา
มาซ้าแล้วแหละ
อะ คิดว่ามาซาสุดท้ายแล้ว เมื่อยเนาะหลายโพดแม่นบ่
หลาย
เดี๋ยวนี้ยัง
ยังมีนาอีก
มีหลายให้ เดี๋ยวนี้ถ้ามีน้อยมามีน้อยไปเอาน้ำมาให้กิน มันบ่มาสักเทื่อมีน้อยนี่อู้งานแล้วมีน้อยนะ ทีแรกก็ว่าคัก แม่เฒ่าเราก็ซ่อนอยู่อีกโซนหนึ่งแม่เฒ่าก็ได้หลาย แต่สาวจอยเมื่อยแฮงบอกแม่เฒ่ามาช่วย
นี่ทางนี้นะ โอ้บ่ได้จ้ะ
บ่ได้เอากุบเอาหมวกอิหยังมาตึ้นแกะขี้ตาจากบ่อนนอนแล้วก็เห็นมันเนียงยุบยิบยุบยิบยุบยิบแล้วก็เลยมา นี่ทุกคน
หน้ายังไม่ได้ล้าง
บรรยากาศ หน้ายังบ่ล้างนี่ บรรยากาศนี่อันนี้ก็คือนาของเฮาเอง นาเป็นแม่เฒ่า
ปลาเขาควรสิ
คันแม่นบ่แม่นนาของตัวเองนี่คือ ถูกลงโทษแล้วนี่ถูก
ได้แล้ว
กระเจ้าหายแล้วนี่ อันนี้ก็คือว่านาตัวเองซื้อเจ้าของมันมาเอาเอง เดี๋ยวไปเอาหนองตัวนั้นเลยไปเอาหนองตัวไม่เท่าทวงเมื่อกี้นี่แม่ไปให้มันคุ้นนึกจะมาตักเอาอีกให้มันเสือน้อยนึงก่อน โอ้ยนี่นะ
มันทางกูนะ
เสียดายนะมื้อนี้เป็นกู้ภัยเนาะกู้ภัยช่วยชีวิตควก กู้ภัยมื้อนี้
พวกใส่น้อง
เป็น เขาจะเฮ็ดฟาร์ม
ได้ ไปกินได้ไปใส่น้องต่อได้
กบฟาร์มเขียด แบบว่าต้นทุนต่ำมาแม่เนาะบ่ได้ใช้ต้นทุนเลยแหละเฮ็ดฟาร์มนี่
ได้ฟรีแล้วก็ใช้แรงงาน
ใช้แรงงานฟรี โอ้โห
ปลาซิว
แม่
สองตก
มานี่สจอยบ่เคยเห็นนี่มาเบิ่งเอานี่
ใส่
นี่คันทบ่ช่วยชีวิตทุกคนมันจะตายจังซี่แหละเห็นบ่แม่มาเอาด้วยนี่ นี่ตอนข้อกับอีจ้อยมานี่นะมันเป็นจังซี่น่ะ ก็ที่ว่ามันจบเอามันได้สองคุบ่เท่าเอามือหันนี่ ถ้าเฮาบ่มาช่วยมันจะตายนะทุกคน
ได้ปลามาน้ำ นี่ได้ปลาเข็งน้อย
ให้ได้ขี้ตุ่มพร้อม ช่วยชีวิต
ช่วยมาสักกะ
ช่วยยังแป๊บเดียวก็ตายแล้วนี่นะแดดออกมานี่นะมันเน่ง บ่มีน้ำเลี้ยงมันนะ กู้ภัยมันนี่
น้องตอนนั้นมีปลาเข็ง
ต้องเอาทางอันนั้นพร้อม เอาทางอัน ขี้ดิน สั้นเลยมันทำบีบทุกตูมันเลยมัน นี่ปลาซิวก็มี บีบทุกตูเลย
เข่งน้อยอะเข่งน้อยเลยนะ
มันจะตาย ดูตายแล้วมุดซอยเห็นบ่แม่ เดี๋ยวสิย่างมึงก่อน สิพาทุกคนย่างมึง ย่างเบิ่งได้เลยจะจอย มาหา ว่ามันสิเห็นบ่ มื้อเช้าในโทรศัพท์ป้าจอยไอ้กล่องบักใหญ่นี่นะมาเบิ่งจอยเอาคู่มาเอาคู่น้อยมาโอ้ยกล่องบักใหญ่นี่ ทุกคนนี่ นี่ เบิ่งเอานี่คันทำบ่ช่วยชีวิตมันก็จะตายภายใน5 นาทีนี่แหละ มันเลาะเอาลูกจอย
บ่แม่นตายเบิดแล้วบ่
ตายทุกคนเอ้ย นี่
เอาเลยเอาเลย
นี่มันจะเป็นประมาณนี้ไหมจอยเอาเนี่ย ทุกคน หยิบเอาจอยค่อยๆหยิบทีละน้อย อันแนวนั่งพักบ่ได้นะ
น้ำมาตักอายุน้องนี่ก็ยังใคร
อันน้องนี่จะมีแซมได้อาจแต่กันน้องนี่เลย
น้ำนี่ก็อุ่นมาจะเซ่อเซ่อ
ค่อยๆหยิบอันนั้นใจนะ ถูกห้าอี มี่น้อยมันนะแม่ อีมี่น้อยก็ลิบเลย
มีน้อยน่าจะกินข้าวก้อนละเห็นเขา
ค่อยๆยิบไปจ้อยมือมึงน้อยๆนะ ค่อยๆยิบเอา ย่างเลาะไปหักเห็นเนี่ย ยิบเอาทุกชีวิตเลย ทุกชีวิตมีค่านะจอย อีตนมันนะ อีตนสงสารมันเห็นบ่ ต้องได้ให้ทุก
เราเอาไปกิน
เขาเอาไปเลี้ยงต่อเขาบ่ได้ไปขายไป ฆ่าไปกินนะ มาจับย่างมาจอย ย่างมาเลยจอยย่างมาทางกลางไปเลย
เดี๋ยวเมื่อคืนเรากลางคืนฝนตกอีกมันจะมีอีก
แม่ซำนี้เนี่ยมันไข่ได้จากมือเลยจังใหญ่ซำนี้อะ ฮะ บ่ ทิศหนึ่งฮอดบ่
ฮอด
ฮะ
2-3 มื้อนี่แหละ ทำเบิ่งเอ้ยไม่ตกใครเอาแนวนี้มันน่าสกแตก
นี่นี่นี่มึงเบิ่งนี่นี่ไอ้จอยมาเบิ่งนี่จอยเห็นบ่
เข้าปลี
นี่ นี่เอ้ามึงมีบอลอยู่ยันตายเนาะ คือเอาทุกคนนี่มึง อันนี้นี่ ทุกคนมันสิตกจกทุกโตมันได้จอย จกทุกโตมันแล้วมันตายต้องค้อนเอาขี้ดินให้มันได้ขี้ดินพร้อมนะ ทุกคน นี่
ขึ้นมา
นี่ต้องเอาตรงขี้ดินยิบเอาบนนี้ยิบเป็นโตนะเห็นบ่เห็นบ่เออยิบเอา ค่อยๆเฮาซอกบุรีบ่เห็นเลยจ้ะ ที่เฮาเอามื้อเช้านี่ก็คือนี่ กรอบแม่นบ่
เปิดละมั้งจะได้แบบ โอ้ยทัวกระโดดได้ละ
เอาจ้อยจ้อยเอามือฟายฟายอ่ะจ้อยสบบ่มีแนวย่านตัวนี้อ่ะตัวควกอ่อนๆอยู่เนาะ
แล้วโอ้ยไม่ใช่นะแม่
ตัวน้อยซะทอกซอกทอกสกุหัน
ตบตบตบแบบนั้นมันตายก็
แล้วมาทอกสกุเยอะ
เอามือนะจอยเอามือก็ยิบเอา
เอ อ
มือเท่าน้อยๆนะซะนี่
วะ ตัวนี้
คันบ่เอามือยิบมันบ่ได้เลยจอย
มือหน่อยอ่ะจ้อยไวอยู่ดอกเออเอามือฟายฟายฟายอันนำมันนะ
โอ้ ยเนาะ
เออ ฟายอะไรเสื้อคู่หน่อยฟายอะไรเสื้อคู่หน่อย ได้ไล่ตัวเลยแห่งนี้ก็ มีนอมีแนวก็สแต็กเอาไปเครียดอยู่พวกคอกันเบิ่งแม่สู้เห็นหักคอ
เอาเอาเอา
เมียเขาเล่นละล่าก็
เนี่ยเห็นบ่แม่เอามากิน
มาเอามาสักก้อนกับปล่อยสักก้อนเอาสักคู่เยอะเลยบัดนี้ นี่น้อยจับเบอร์เท่าก่อน มันห้าเจอบ่ได้มันใต้ก็ตั้งก็
บ่ อาเสื้อหูเยอะปากเพราะว่าอันลูกตั้งนาสิบ่ได้
โอ้ยเนาะ
ไล่บ่เบิ่งดู
ง่ายเลยนะ
โอ้ไล่ไล่สมควรนะครับเสียเยอะไว้ทำราก่อนเนี่ย
อืม
กี่ร้อยโตบ่ฮู้ก็
อย่าเหยียบ
กลางสิเป็น
คือจะลดไอ้เพาะพันธุ์สิตายมันได้กี่พันบ่เพราะว่าแล้วค่ะตัวกบ
ก็แนวนี้แหละเพิ่นก็จังพอขายนั่นล่ะเนาะ
อืม
มันก็ไล่แต่ว่ามันใต้ไล่ไล่ตาไล่กว่าไหนก็พันก็ได้ป้าโตแต่ละมือ
นี่
พอแล้วเอาฟังใส่พุ่ยเอาจ้ามา
เอามาเด้อ
ล้างใช่ไหมล้างใช่ไหมล้างใช่ไหม
ล้างกันล้างเองนะ
เอาลงเลยนะ ขี้ต้มเอาลงนี่เลยนะสัยังมีไล่โตอยู่หั่นน่ะสะได้สะดอก สดิขี้ต้มอยู่นะต้องมี สะได้ดอกต้องสะได้ตะครวก
เห็นบ่อุ้ยแถวหันละติมีน้อยนะเฮ้ยก้อยเอามือ
กบน้อย <laughs> เครียดอันนี้นะ
เยอะ
เดี๋ยวว่าเลยก็ย่าแหละไปให้พ่ออันนั้น
เครียด
เอาไปให้พ่อเพาะพันธุ์มัน
ได้เนาะ
ยังเออยู่
วานยังมีน้ำลายอยู่หมวน มึงอะไรแห้งโคตร
ไปทอกใส่ตัวเฮาปล่อยเอี้ยนหั่น ใช่ตัวนั้นอันตัวกบมันก็กินเนาะ
นี่ลองเลาะเบิ่งอย่างเอะอย่างอันนี้
เห็นบ่ตัวกบมันก็กิน
ผู้ได้เว้าอีเต้าอันอ๋ออีนี่นี่ข้าหมูรัดใช่ป่ะอัน แล้วนี่บ่า
เขากำลังครัวทำทันแล้ว
โลตัวเลย
จังว่าเขาจะเอ็ดเป็นโลบ่เลยไปพุทธ
กินเป็นฟูดติ
เออ
จังว่า เขาซื้อ แพงเติบแล้ว2 ล้านปลายเลยได้ทุน
ยังค่ายแปลงอยู่หั่นแหละ
หมูรัด
จะเมยจะยังบ่ทันเน่งตัวนี้มันตื่นนอนแล้วก็ยังเมยอยู่ เวียกหมดมือ
อีกคืนสักคิ้วก็ได้
เห็นเลย
สักคิ้ว
นี่ อู้ FC เอ้ยมื้อนี้ อยู่นาเฮาเองมื้อนี้ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า โอ้ยเด็จะเห็นบ่เนี่ยนี่อัน เสียดายมัน ต้นมันนั่นบ่ แดดออกมาเนี่ยมันก็ตาย มันไปบ่ได้นะ
มันติดอยู่ถ้วยยัง
นี่ป้า เดี๋ยวให้ FC เบิ่ง อยู่ข้างเถียงเรา
อืมคนมันหลายมันตาย
เคยเห็นแต่ลูกหมามันยุบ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 อยู่ รู้แล้วว่ามันยิบยิบมันต้องมีตัวอย่างหั่น กูคิดว่าปลาซิวเขาบ่ได้คิดว่าตัวหวกนะ กูคิดว่ามันต้องมันปลา
ไปแจมัน
เห็ดหลายบ่
แจ๊กกระหนิ่งอยู่
ตัวนี้ก็ยังมันหลายนะ เนี่ย ให้พ่อเข้าไป ມັນເອົາລົງບໍ່ໄດ້ນະ. ມັນເອົາລົງບໍ່ໄດ້ ມັນຈັ່ງວ່າ ສວຍມາມັນກໍແຫ້ງ ແຫ້ງ ແຫ້ງໄປ.
ດູ ໃຕ້ຕິ ຄູນເฮิງມາໃຕ້ຕິ ເອົ້າ ກອກໆລົງ ເບິ່ງເສື້ອປະທອກ ໄວ້ທະເລແຫ້ງດີກໍ ຄືນ້ຳເພີກໍ.
ນ້ອຍໆກໍໄດ້ບັດນີ້ ນີ້ ຄັກໆເລີຍທຸກຄົນ.
<laughs> ໄປທາງຊິເອົາວິງມາສົ່ງ.
ມັນບໍ່ຢູ່ ມັນຫ່າງ ມັນບໍ່ໄດ້.
ອ້າວ ຕົວນ້ອຍໆ ນັ້ນຊິເອົາວິງ.
ໄປເບິ່ງໄໝ?
ເອີ ພໍຫາກະເຕີມເດ້. ເອົ້າ
ດຽວ
ໂອ້ ຫຼາຍໆໆ ມັນນ້ອຍໂຕເລີຍນີ້ ເກີບພຸ້ນນະ. ເອົາລົງເລີຍ ຂີ້ຕົມນະ.
ໂອເຄ ມັດມາລະເອົານ້ຳມານຳເດີ. ຕະນ້ຳໜອງມາ.
ບັດນີ້ເຮົາມາເກັບແຕ່ເຊົ້າແລ້ວ ເຮົາຈະແບບໄປພັກຜ່ອນ ແບບກິນເຂົ້າກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະໄປເຮືອນ ກະໜ້າຈະໄດ້ຫຼາຍແຫຼະ. ແລ້ວບັດນີ້ແບບປ່ອຍໃສ່ໜອງ ໜອງອັນນັ້ນ ກະໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເດ້ທຸກຄົນ ປ່ອຍໃສ່ໜອງ. ພໍ່ໝີນ້ອຍກະຢູ່ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນ ແບບ ໂອ້ຍ ໄດ້ກະປູນຳ. ໂອເຄ ເຮົາຈະໄປເບິ່ງພໍ່ເຖົ້າລ້ຽງຮວກເນາະທຸກຄົນ.